เข้ามา
นั่งเครื่องบินมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหรอ เหมือนใช่ไหมคะมีแต่คนบอก นั่งนี่นั่งนี่
ขยิบมาเลย
พ่อนั่นมี
อ๋อไม่ครับขอบคุณครับมามาคนเดียวฮะ
แม่ไม่มา
ไม่ไม่ตอนแรกว่า
ทำงาน
มาเช็คคู่นี้ก่อน
มาพ่อ ไปกับทะเลพ่อลองตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้มีของพ่อมีอีกชุดหนึ่ง
คุณพ่อตื่นเต้นมากค่ะเกรงมากเลยค่ะขนาดนั้นมาซ้อมวงครั้งแรกนั้นยังเกรงเลยค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ ก็สายทะเลก็อาจจะห่วงคุณพ่อนิดนึงกลัวว่าเขาจะคือนดขนาดนดเองอย่างเงี้ยนดก็แบบถือว่าเออก็ผ่านมาทีนึงกับคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะยังแบบตื่นเต้นยังสั่นยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณพ่อจะเป็นยังไงอะ <laughs> คุณพ่อก็คือเป็นคนที่นิสัยเหมือนกันอย่างเงี้ยจะชอบตื่นเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อหน้าแดงหมดแล้ว จอยไปเลยหากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุที่แรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ
วันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา
คีย์ได้ไหมคะพอพอไหวไหมคีย์นี้ คีย์
นะฮะเป็นไงบ้างนะฮะ
มันไม่มัน
โอเคก็โอเคอยู่
มันต่ำไปไหมมันสูงไปไหมพ่อรู้สึกว่าพ่อร้องสบายไหม
ก็ ไม่รู้ว่าต้องให้
คีย์นี้ก็นิดหน่อยแหละแต่ว่าสูงกว่านี้นดอาจจะ ลำบากนิดนึง
ค่ะ
นี่ก็ค่อนข้างสูงแล้วถูกปะ
สูง
สูงแล้วเนาะแต่แบบว่าน่าจะโอเคคีย์นี้